สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมสำหรับคนที่ใช้มือถือยี่ห้อ Xiaomi POCO X สาม NFC นะครับผมมันจะมีโหมดหนึ่งที่เรียกว่าโหมดท้องฟ้านะครับสำหรับการตกแต่งรูปนะครับซึ่งตัวผมไปลองมาแล้วนะครับและบอกได้ตามตรงเลยผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าโหมดนี้นะคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโมเดลท้องฟ้านะครับได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันตอนกลางคืนเลือกเป็นแบบโหมด dynamic แบบว่าท้องฟ้าเคลื่อนไหวนะครับผมสามารถทำได้หมดเลยตามรูปแบบที่มันมีให้นะครับซึ่งหลายคนที่ครอบครองมือถือ Xiaomi POCO X สาม NFC เนี่ยคงจะถูกใจไม่น้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนใช้โหมดท้องฟ้ากันนะครับว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคไปดูกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มือถือ Xiaomi POCO X สาม NFC ของผมเองนะครับก็ให้เราไปที่คลังภาพนะครับผม แล้วก็มาที่เอารูปนี้ละกันนะครับรูปนี้ผมเพิ่งถ่ายสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นรูปภาพแบบว่าฝนกำลังจะตกนะครับผมในตอนกลางวันก็ให้เราไปที่รูปตรงสี่เหลี่ยมไอคอนเหมือนรูป power on นะครับผมแล้วก็ให้เราไปเลือกที่ท้องฟ้านะครับผม อันนี้เนี่ยมันจะมีโหมดแจ่มใสโหมดเย็นโหมดกลางคืนและโหมด dynamic นะครับซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วในต้นๆคลิปนะครับผมวิธีเปลี่ยนท้องฟ้านะครับผมให้เราไปเลือกเมนูไหนเมนูหนึ่งนะครับผมสมมติผมจะเลือกเป็นเอากลางคืนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบว่า เอาแบบไหนดีนะอันไหนจะสวยที่สุดนะครับก็เลือกมาอันหนึ่งสมมติผมมาวันนี้แล้วกันนะครับเป็น รูปพระจันทร์เต็มดวงนะครับคือแบบเปลี่ยนท้องฟ้าแบบที่เราถ่ายอยู่เป็นอีกแบบหนึ่งได้เลยนะครับแบบว่าเออเฮ้ยอันนี้เรามาอยู่ดาวไหนกันแน่วะเนี่ยคือมันดูสวยมากนะครับแต่ในกรณีอย่างนี้ถ้าทุกคนคิดว่ามันดูปลอมนะครับผมเราสามารถที่จะปรับ opacity ลงได้นะครับผมวิธีปรับนะครับให้เรามาคลิกที่ Luna นะครับอันที่เราเลือกไปเมื่อกี้แล้วมันจะก็จะขึ้นเกรดขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะปรับให้มันสมดุลกับของจริงนะครับผมให้มันดูแบบจริงๆที่สุดนะครับอันนี้มันจะดูแบบมีพระจันทร์เต็มดวงบ้างมีก้อนเมฆแบบเสมือนจริงบ้างนะครับสามารถที่จะปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับเอาตามที่เราชอบนะครับแต่ถ้าดูอย่างนี้มันอาจจะดูแบบเฮ้ยมันทำไมมันมืดจังนะท้องฟ้ามันอาจจะดูสวยก็จริงแต่ว่าไอ้ภูมิทัศน์ด้านล่างคือพวกไอ้ตัวอาคารอะไรพวกนี้มันดูมืดนะครับผมเหมือนไฟดับทั่วประเทศ <laughs> ก็ให้เราปรับเป็นแบบ ให้มันลงสักประมาณห้าสิบหรือสี่สิบนะครับผมสามสิบเก้าได้อะนะครับให้มันดูแบบว่ามีเห็นตัวอาคารใกล้เคียงหน่อยนึงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราลองเทียบกับต้นฉบับดูนะครับมันจะมีให้กดอยู่ข้างบนสุดนะครับ เนี่ยมันจะมีบัตทอน ต้นฉบับอยู่ที่มุมขวาบนนะครับลองให้เรากดค้างไว้เพื่อดูต้นฉบับอันนี้คือรูปต้นฉบับนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นเมฆครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับผมแต่ถ้าเราปล่อยนิ้วปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบท้องฟ้าที่เราต้องการ แล้วก็ผสมกับต้นฉบับนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับผมและได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกมุมขวาล่างนะครับผมหนึ่งที จากนั้นเนี่ยให้เรากดที่บันทึกนะครับ แล้วมันก็จะทำการบันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราย้อนกลับไปนะครับ แล้วมันก็จะมีรูปนี้ขึ้นมาอยู่ที่คลังภาพนะครับ ผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าใครมีมือถือ Xiaomi POCO X สาม NFC นะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้ผมชอบมากๆเลยนะครับไอโหมดท้องฟ้าเนี่ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง itonstartplus นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ